สวัสดีครับ ภูมิปัญญาดั้งเดิมยังใช้ได้ดีครับ
คนสมัยก่อนก็ซี่ละ บ่มีอลุซอกอลุซิ่งดอก ก็มีแต่หญ้านี่ล่ะ
มุงหลังคาครับ ใส่หญ้าคามุง เย็นดีนะครับ
บ่ต้องอาบน้ำแล้วอยู่
หลังคาหญ้านี่เย็นครับ
พอได้เย็นอยู่ได้ครับ
ช่างต้อมเพิ่นอยู่เทิงพุ้นล่ะผู้ เฮ้ย คักขนาดครับ
ประสบการณ์ 1,500 ปี
ประสบการณ์เท่าไหร่ก็ครับ 1,500 ปี
ประสบการณ์
ประสบการณ์
บ่แม่นหญ้าธรรมดาได้ หญ้ามาจากทิเบตผู้หญ้านี่
แต่ลวดนี่ก็ยังซื้อมาจากสิงคโปร์นี่
เออ ลวดซื้อจากสิงคโปร์ หญ้ามาจากทิเบต
รับงานทั่วราชอาณาจักรบ่ครับนี่
แม่น รับทั่วไป คะแนนซาเล้งฮอด
ช่างต้อมเพิ่นบอก รับงานตลอดครับ
แล้วย้อนเหตุงานนี่ละ เดือนละงาน
ฝีมือดีครับ
มัดก็ได้ มัดละ
อากาศมื้อนี้ก็เป็นใจครับ บ่มีแดด
บ่ได้ทั้งที
เฮ็ดงานสบายเลยครับมื้อนี้
เหยียบเลยบ่ เอาสูตรไหน จกมา จกข้างล่างได้บ่
ใกล้สิแล้วแล้วบ่ครับช่าง อีกแถวหนึ่งครับ ใกล้สิแล้วแล้ว อุ้ย งานฝีมือขอให้บอกครับ
โอ้ งานร้อยเลย งานร้อย
อยากให้เห็นครับ ภูมิปัญญาดั้งเดิมกะยังใช้ได้ดีอยู่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้กะสิขอจบส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ